วันนี้เราก็จะมา แนะนำสูตร หมักต้นกล้วยนะครับ หมักต้นกล้วยไว้ให้หมูให้เป็ดให้ไก่นะครับ นี่ก็เครื่องโม่ของเรานะครับ ซื้อมา ซื้อมา ห้าพันนะครับจำได้ว่า นี่นะครับ ห้าพันไม่มีมอเตอร์นะครับ เพราะว่าถ้ามอเตอร์มันก็จะแพงแต่ว่าก็สะดวกหน่อยเสียบไฟเลย แต่ว่าเราก็มีรถไถนะครับ รถไถเราก็ เอาไว้สูบน้ำ เข้านานะครับ แล้วก็เวลาไม่สูบน้ำเราก็มาปั่นได้นะครับ นี่ก็เป็นต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วย ของเรานะครับ นี่จะเป็นหมักให้ปลานะครับ ต้นกล้วยที่มัน ต้นแก่นะครับ ต้นแข็งนะครับ เราก็จะหมักให้ปลานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีคอกหมูตรงนู้นนะครับ นู้นนะครับ บ่อปลาของเรา ตรงนี้ก็จะเป็น บ่อเลี้ยง เลี้ยง ปูนานะครับ นี่ก็เป็นน้ำหมัก น้ำหมัก ปลานะครับ น้ำหมักปลาหมักหอยนะครับ จะเห็นตัว หนอน อี เอ็ม นะครับนั่นก็ นี่ก็จะเป็น ถัง อี เอ็ม นะครับ ถัง อี เอ็ม หมักไว้นะครับ หมักทิ้งไว้เป็นจุดต่างๆนะครับ ตามจุดต่างๆที่เรา จะสะดวกนะครับ นี่ก็เป็นกากกากน้ำตาลนะครับ นี่นะครับ กากน้ำตาล นี่นะครับ กากกากน้ำตาลของเรานะครับ ก็ปิดก่อนนะครับ นี่เป็นกากน้ำตาลนะครับ นี่เป็นอาหารปลานะครับ นี่ก็เป็นก้อนจุลินทรีย์นะครับ อันนี้ก็เป็นหมูน้อย ของของเรานะครับ ทั้งเจ็ดตัวนะครับ ที่จะให้กินอาหารบดนะครับ นี่ นี่นะครับ เป็นต้นกล้วยบดนี่นะครับ แต่ว่า เราก็จะหมักนะครับ นี่ก็เพิ่งฉีดวัคซีนไปนะครับ จะดู ที่หลังมีรอยปากกานะครับนะ รอยปากกาเป็น เครื่องหมายว่าตัวไหนได้ฉีดแล้วนะครับ เวลาจับมันจะได้ไม่ลง ดูนะครับ อ้วนมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ถัง อี เอ็ม อีกถังหนึ่งนะครับ เต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะ เทเทให้ดู ยกไปก่อนนู่นนะได ไดโนเสาร์ของเราอยู่โน่นนะครับ แล้วก็ นี่ก็เป็น ไก่งวงนะครับ ไก่งวงเอามาพักไว้ก่อน เดี๋ยวจะให้ดู อี เอ็ม ของเรานะครับว่า เข้มข้นแค่ไหนนะครับ ดูนะครับ ดูสีนะครับ ดูสีนะครับ สีนี่เป็นสีส้มเลยนะครับ สีแดง สวยเลยนะครับ แล้วก็ขยายไว้นะครับ ขยายไว้ เรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นกากน้ำตาลผสมน้ำนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น อี เอ็ม เก่านะครับ อี เอ็ม ที่หมักต้นกล้วยเก่ามันก็จะมีหนอน หนอน มันก็จะช่วยให้ สลายได้ดีนะครับ นี่ก็เป็นต้นกล้วยสำหรับให้ หมูนะครับ ให้หมูให้ไก่นะครับ ก็จะเน้นใบ เพราะว่า สารอาหารก็จะอยู่ใบเยอะ นะครับ นี่นะครับ อี เอ็ม นี่เราก็นี่ก็เป็นกากน้ำตาลนะครับ เทประมาณครึ่งถังนะครับ แล้วก็ใส่ อี เอ็ม ใส่ อี เอ็ม ลงไป แล้วก็ใส่เกลือด้วยครับ ขาดไม่ได้ก็คือเกลือนะครับ เกลือนี่จะทำให้ไม่เน่า นะครับ เดี๋ยวจะ เทผสมลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวขอ ดึงแขนเสื้อกันก่อน ให้ดูว่า กากน้ำตาลเราอยู่ลึกแค่ไหน นี่นะครับ กากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลที่เทลงน้ำนะครับ มันจะได้ เวลาเทลงไปนะครับ ทำแบบคนขี้เกียจนะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์มันก็จะวิ่งเข้าหากันเองนะครับ ต้นกล้วยมันก็จะมีน้ำของมันอยู่แล้ว นะครับ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับ นี่นะครับ คนคนคน ให้มันเข้ากันนะครับ เวลาเทมันก็จะ กระจายได้เร็วกว่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำก่อนนะครับ สูตรก็คือ ใช้ อี เอ็ม น่าจะ หลายกิโลอยู่นะครับนี่ครึ่งครึ่งถังสีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าถังเต็มถังนี้ก็ ครึ่งครึ่งถังนะครับ ใส่กากน้ำตาลแล้วก็ใส่ อี เอ็ม ใส่เกลือลงไปคนให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลย โอเคนะครับ หลังจากที่เราเท ลงมาเราก็จะต้องมี ถุงนี่ปิดนะครับ แล้วก็เอายางรถ ยางในรถมอเตอร์ไซค์ปิดอีกทีหนึ่งนะครับ รัดไว้ให้มันแน่นๆนะครับ อย่าลืมเจาะรูด้วย นะครับ เจาะรูด้วย อี เอ็ม มันจะ ไม่ตายนะครับ จุลินทรีย์จะไม่ตายนะครับ มันก็จะเท แบบแบบนี้นะครับ มันก็จะวิ่งหากันเองนะครับ มันก็จะมี เศษเกลืออยู่นะครับ เพราะว่าเราใช้เกลือเม็ดใหญ่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น แบบนี้เลยนะครับ สีออกสีน้ำตาลนะครับ สี่ห้าวันก็ให้หมูกินได้นะครับ หมูไก่ เป็ดกินได้หมดนะครับ เวลาขี้ก็ ไม่เหม็นนะครับ เพราะว่ามันมี จุลินทรีย์ย่อยนะครับ อี เอ็ม เราย่อยไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ส่วนผสมก็คือ เกลือสัก สองกิโลนะครับ น้ำตาลสี่กิโล แล้วก็ อี เอ็ม สอง กิโล นะครับ หรือว่า จะใช้ สี่สองสอง นะครับ ก็คือ กากน้ำตาลให้เยอะๆหน่อยนะครับ กากน้ำตาลก็ สองเท่านะครับ ของ เกลือแล้วก็ อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม มันจะขยายได้เป็นสิบเท่า นะครับ มันก็จะวิ่งวิ่งวิ่ง ขยายนะครับ น้ำที่ได้จากนี่เราก็ เป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับ เอาไปรดต้นไม้ก็ได้ เอาไปเทลงน้ำ น้ำก็ใส่ นะครับ หรือว่าจะเอาไป ขยายต่อก็ได้นะครับ เพราะว่าต้นกล้วยมันมีน้ำดูแล้วนะครับ เวลาใช้นี่น้ำก็เยอะมากนะครับ เวลาตักออกหมดน้ำเยอะมากนะครับ สักพักก็จะเป็นมี แมลงวันมาตอมนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ แมลงวันมันก็จะเกิดหนอน อี เอ็ม นะครับ ถ้าเป็นหนอนนี่ถือว่าดีนะครับ โอเคนะครับ จบคลิปกันเพียงแค่นี้นะครับ